นะครับกระแสที่ได้รับความนิยมในช่วงที่ผ่านมานั่นก็คือ Ice Bucket ที่พี่บีเนี่ยก็เปียกไปเรียบร้อย
ใช่ สายไปเรียบร้อย
ส่วนผมยอมนะครับ จะไปบริจาคให้กับมูลนิธิของสถาบันประสาทวิทยานะครับ
<laughs> ค่ะ
ไปที่อินเดียครับมีนักข่าวสาวชาวอินเดียนะครับบรรเจิดไอเดียอันใหม่ไม่ได้ใช้น้ำและน้ำแข็งในการราดตัวเองนะครับแต่ว่าเป็นการมอบความสุขให้กับคนในประเทศ
ค่ะใช่อะไรคะ
โดยการใช้ข้าวสารเป็น
อืม
rice bucket
ข้าวสารราดตัวเองอย่างนี้เหรอคะ
rice คือข้าวสารใช่แล้วนะครับเป็นการบริจาคข้าวสารให้กับบุคคลที่ด้อยโอกาสและก็อดอยากในประเทศอินเดียครับ
ค่ะ
ขณะที่เกิดกระแส Ice Bucket Challenge ระดมทุนบริจาคให้กับการวิจัยโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงหรือว่า ALS นะครับในอินเดียเนี่ยก็มีการต่อยอดกระแสนี้ด้วยการไม่เอาน้ำหรือน้ำแข็งนะฮะเปลี่ยนมาเป็นข้าวสารเต็มถังแทน
อืม
ไอเดียนี้เป็นของมันจูลาธากาลานิธีนักข่าวสาวชาวอินเดียนะครับซึ่งทำงานวิจัยข้าว เธอก็ได้เล่าว่าแทนที่จะเทน้ำให้สิ้นเปลืองนั่นนะเพราะว่าอินเดียเนี่ยเรื่องของอาหารการกินเป็นสิ่งที่หาได้ยากนะครับ
ค่ะ
ควรทำในสิ่งที่หาได้ในพื้นที่อย่างข้าวที่มีอยู่มากเนี่ยครับแล้วก็ทานกันทุกวันแล้วก็สามารถเก็บได้นานเป็นเดือนๆและมีจำนวนมากมหาศาลนำไปบริจาคต่อยอดให้คนอื่นได้ที่อดอยากด้วยนะครับกิจกรรมมอบข้าวสารนี้ทำลักษณะคล้ายๆกับการเทน้ำแข็งคือถ่ายรูปใช้โซเชียลแคมโซเชียลเน็ตเวิร์กกระจายข่าวแล้วก็ติดแท็กชื่อเพื่อนๆที่ท้าให้ร่วมกิจกรรมนี้ต่อนะครับได้รับความสนใจจากหนุ่มสาวทั่วอินเดียแม้แต่ดาราหนังฮอลลีวูดของอินเดียเองนะครับก็ร่วมกิจกรรมนี้เพื่อต่อสู้กับปัญหาความหิวโหยของเพื่อนร่วมชาติหลังจากสำนักงานวิจัยนโยบายอาหารระหว่างประเทศนั้นพบว่าอินเดียมีผู้ที่อดอยากอยู่ในอันดับที่ 63 จาก 78 ประเทศทั่วโลกนะครับแล้วก็อินเดียเองเนี่ยก็เริ่มมีการใช้โซเชียลเน็ตเวิร์กมากขึ้นโดยคาดว่าจะมากถึง 200 ล้านคนนะครับในปี
อืม
2559 ก็อีกไม่กี่ปีนี้แล้วก็เกือบ 3 เท่าเป็น 3 เท่าของปี 2554 นะครับแน่นอนว่าผู้ใช้งานส่วนใหญ่ก็จะเป็นกลุ่มวัยรุ่นที่เติบโตมาพร้อมกับสมาร์ทโฟนและก็โซเชียลเน็ตเวิร์กนั่นเอง
ค่ะแล้ว
ก็เป็นการกระจายความสุขนะฮะ
ก็พูดถึงเรื่อง